เย้สวัสดีค่ะพบกับรายการสอนเต้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการสอนเต้นเพลง Love Dive ของ
IVE ค่ะ
เย้ ท่าที่จะสอนวันนี้นะคะ คือท่านี้เลย
Bad, it's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어. Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤. 아름다운 까만 눈빛 더 빠져 깊이. 숨 참고 love dive. 어서 와서 love dive. Oh, perfect sacrifice. Yeah. 숨 참고 love dive.
โอเคค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนเต้นกันนะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปสอนเต้นต่อไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าเนาะท่าแรกนะคะ มันจะเป็นนับจังหวะที่ 5 6 7 8 และนะคะ ขึ้นและอย่างนี้นะคะ มือขึ้นแล้วก็ลง 1 2 3 4 นะคะ เป็นเหมือนเท้าคางนะคะ วางศอกอย่างนี้ แล้วก็มือเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอาขาออกแล้วก็ 1 2 3 4 นะคะ 4 และเอียงหัวและนะคะ และ 5 นะคะ 5 เอามือขวามาแตะหน้าแล้วก็มือซ้ายเป็นเหมือนถือกระจกอยู่นะคะ และ 5 ใช่ไหมคะ และ 5 พอจับหน้าที่ 5 6 แล้วก็เอียงตัวไปฝั่งขวานะคะ 5 6 7 8 นะคะ 8 พอ 8 เสร็จแล้วปุ๊บ เป็น 1 นะคะ เอาขาซ้ายมาชิดขาขวานะคะ 1 แล้วยกขาขวา ยกขาซ้ายขึ้น 2 3 4 นะคะ พอออก 4 เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เดิน 5 6 7 นะคะ เอามือมาไขว้กัน 7 7 และ 8 ลงนะคะ จะไปเป็นท่อนของลิฟต์นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ อีกทีหนึ่ง แบบช้าๆ 5 6 7 8 1 2 3 4 และ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ได้ไหมเอ่ย พอ 7 และ 8 ลง 1 2 3 เป็นค่อยๆขึ้นนะคะ เป็นมือเท้าเอวแล้วก็ 1 2 3 4 นะคะ 1 2 3 4 เสร็จแล้วปุ๊บ ม้วนมือ ม้วนมือ และ 5 นะคะ และแล้วก็ย้ายสะโพกจากขวาไปซ้ายนะคะ เป็นและ 5 6 7 นะคะ แล้วก็ขึ้นมา 8 นะคะ ขึ้นมา 8 8 พอ 8 เสร็จแล้วปุ๊บ เอานิ้วชี้ขึ้นมาที่หน้านะคะ และเป็น 1และ2นะคะเริ่มจากคอเริ่มจากคางอกแล้วก็มาตรงสะดือนะคะ เป็น1และ2แล้วเวฟกับ3และ4นะคะ3และ3และ4ก็คือชี้ออกนะคะเป็น1และ2 3และ4เป็นนับ1และ2 3และ4นะคะแล้วก้าวมา5 6นะคะมือขวาจะเป็นอย่างนี้นะมือซ้ายเป็นอย่างนี้นะคะเป็น5 6นะคะแล้วก็ย่อ7เป็น love นะคะเป็น L อยู่ข้างหน้าแล้ว love ตัว V อยู่ข้างหลังนะคะ7 8ยืดตัวขึ้น7ย่อแล้วก็ยืดตัวขึ้นที่8ตัวคำว่า dive นะคะซึ่งจะก็ love dive นะคะโอเคเดี๋ยวเราทวนตั้งแต่แรกนะคะจนถึงท่อนเมื่อกี้กันนะ5 5 6 7 8 1 2 3 4และ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4และ5 6 7 8 1และ2 3และ4 5 6 7 8นะคะ โอเคอ่ะไปต่อกันเลยนะคะพอ7 8เสร็จแล้วปุ๊บนะคะก็จะเป็นท่อน อูฮูฮูฮู นะคะจังหวะจะเป็น1 2 3 4นะคะ4ก็คือเอาขาซ้ายออกนะคะแล้วก็ทิ้งน้ำหนักมาที่ขาซ้ายนะคะ4นะคะ1 2 3 4นะคะและเป็น5 6 7 8นะคะมันจะร้องลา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 5 6 7 8นะคะพอ5 6 7 8เสร็จแล้วปุ๊บอีกรอบหนึ่งเป็นอูฮูฮูฮู นะคะแล้วก็เป็น5 6 7 8นะคะก็คือเอาขาขวานะคะ สะกิดมันขึ้นนะคะเป็น5 6 7 8นะคะพอ5 6 7 8เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ปัด1นะคะปัด1แล้วปัด2ม้วนม้วนม้วน3ลง4นะคะพอม้วน3ลง4เสร็จแล้วใช่ไหมคะพอม้วน3ลง4เสร็จแล้วปุ๊บ แอนเอามือขวาขึ้นนะคะพร้อมกับก้าวขาขวาออกนะ5 6นะคะแล้วเหวี่ยงหัว7 8นะคะ5 6 7 8นะคะแล้วก็สไลด์เข้ามา แล้วก็ทำมือออก5นะคะและเป็น5 6 7 8โอเค ท่าทั้งหมดก็จะจบแล้วค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราทวนอีกท่านี้กันจืดจืดเนเกโดนะคะมา5 6 7 8 1 2และ3 4 5 6 7 8ปึ้งอูฮูฮูฮู ลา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 9 9 9ออก And 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 and 5 6 7 8อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเต้นกับเพลงกันแบบช้าๆกันดูค่ะ
맘을 좀 봐야겠어. Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤 아름다운 까만 눈빛 더 빠져 깊이 숨 참고
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนเต้นเพลง Love Dive ของ
Love dive
IVE นั่นเองนะคะ
I
ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับท่าเพลงนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และถ้าวันนี้นะคะมีการสอนบางท่าที่ไม่เป๊ะอะไรยังไง หรือว่ามีคำพูดที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆด้วยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากทุกคนกด
Subscribe
ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะมันสำคัญมากๆเลย คลิปหน้านะคะ เราจะสอนเต้นเพลงอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย
어서 와서 LOVEDIVE. Oh, perfect sacrifice.